หวยใบเสร็จคืออะไร หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องของหวยใบเสร็จซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเด็ดของพรรคก้าวไกลกันบ้างแล้วนะคะแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าแล้วหวยใบเสร็จเนี่ยมันคืออะไรหรือว่ามีกลไกเป็นยังไงปกติเวลาที่เราเนี่ยซื้อหวยแบบนี้นะคะเราก็แค่จ่ายเงินแล้วก็ซื้อมาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหวยใบเสร็จค่ะเราเนี่ยจะต้องเอาใบเสร็จไปแลกมาโดยที่ใบเสร็จนั้นจะต้องมาจากการซื้อสินค้าหรือว่าบริการจากผู้ประกอบการ SME หรือว่าก็คือผู้ประกอบการขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางเท่านั้นอย่างถ้าเราเนี่ยเอาใบเสร็จนะคะจากแมคโครหรือเซเว่นไปแลกเนี่ยก็จะแลกไม่ได้นะเพราะถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่แล้วซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผู้ประกอบการ SME เท่านั้นนะคะเหตุผลก็คือทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มองว่าอยากจะสนับสนุนค่ะให้ผู้คนเนี่ยหันไปอุดหนุนร้านค้ารายย่อยๆกันมากขึ้นแทนที่จะปล่อยให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่กระเป๋าของนายทุนที่เป็นเจ้าใหญ่ๆเพียงอย่างเดียวโดยกลไกของหวยใบเสร็จเนี่ยนะคะก็ง่ายมากๆมีอยู่2อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกคือเรื่องของคนซื้อและอย่างที่2คือคนขายคนซื้อเนี่ยถ้าซื้อสินค้าจากร้านค้า SME ที่เข้าร่วมโครงการครบ500 บาทเมื่อไหร่ก็สามารถรวบรวมใบเสร็จนะคะแล้วเอาไปแลกเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลได้1ใบโดยที่คนนึงเนี่ยจะแลกได้ไม่เกิน2ใบต่อเดือนและจากทางประเทศเนี่ยเขาก็จะจำกัดอยู่ที่10ล้านคนต่อเดือนด้วยค่ะส่วนคนขายหรือว่าผู้ประกอบการ SME ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะก็สามารถแลกสลากกินแบ่งได้เหมือนกันเพียงแค่ขายได้ 5,000 บาทเนี่ยก็เอาไปแลกสลากกินแบ่งได้แล้ว1ใบอย่างไรก็ตามค่ะมันก็ยังมีดีเทลเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราเนี่ยยังต้องดูกันต่อไปค่ะเช่นว่าเราเนี่ยจะเอาไปแลกที่ไหนแลกยังไงแล้วแลกกับใครเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกมาทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะเดือนละ2งวดซึ่งงวดนึงเนี่ยก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล100ล้านใบรวมๆแล้วใน1เดือนเราเลยจะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทั้งหมด200ล้านใบซึ่งถ้าเกิดว่าหวยใบเสร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆและคนเนี่ยมาใช้สิทธิ์กันจนเต็มโควต้านั่นก็แปลว่าผู้คนจะสามารถแลกหวยใบเสร็จตรงนี้ได้ถึง20ล้านใบซึ่งก็ต้องมาดูกันนะคะว่าถ้านโยบายนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยหวยทั้ง2รูปแบบนี้มันจะมีการจัดสรรแบ่งปันสัดส่วนกันได้ยังไงบ้างโดยเรื่องของหวยใบเสร็จเนี่ยนะคะที่ไทยเราก็ไม่ใช่ที่แรกนะคะแต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขามีมานานกว่า72ปีแล้วโดยใบเสร็จของบ้านเขาเนี่ยจะสามารถเป็นหวยได้ในตัวค่ะเพราะว่าจะมีเลข8หลักระบุครบอยู่ในใบเสร็จเลยโดยเขาจะมีการออกรางวัลทุกๆ2เดือนค่ะและรางวัลสูงสุดของบ้านเขาเนี่ยก็มากถึง10ล้านดอลลาร์ไต้หวันหรือก็ราวๆ 10.8 ล้านบาทไทยเลยและที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่คนไต้หวันนะคะแต่เป็นใครก็ได้ค่ะที่ไปเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยในประเทศไต้หวันและได้ใบเสร็จตรงนี้มาเนี่ยก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ลุ้นหวยของเขาได้เช่นกันและถ้าถามว่าพอไต้หวันเขามีนโยบายหวยใบเสร็จแบบนี้ออกมาแล้วผลมันเป็นยังไงอย่างแรกเลยค่ะคือ1ปีต่อมาทางรัฐบาลไต้หวันสามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นถึง 75% เพราะพอมีนโยบายดีๆแบบนี้ออกมาค่ะพวกผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็พากันอยากจะมาเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าของเขา และอย่างที่2คือเรื่องของการเลี่ยงภาษีหรือการแต่งบัญชีปลอมเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นค่ะเพราะว่าพอผู้คนเนี่ยไปซื้อสินค้าและบริการนะคะเขาก็จะมีการเก็บใบเสร็จตรงนั้นเอาไว้เป็นหลักฐานและพอเขาเนี่ยอยากจะไปขึ้นเงินรางวัลเมื่อไหร่ใบเสร็จเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบย้อนหลังไปด้วยนั่นเองและถ้าช่วงไหนที่รัฐบาลเนี่ยอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเป็นพิเศษก็ง่ายมากๆค่ะเขาก็แค่เพิ่มเงินรางวัลให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของต้นทุนที่ไม่มากเลยนะคะเมื่อเทียบกับเรื่องของเงินที่มันจะเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจที่มากขึ้นรวมไปถึงการจัดเก็บภาษีที่จะทำได้มากขึ้นไปด้วยส่วนหวยใบเสร็จของบ้านเราเนี่ยนะคะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปเนาะว่าคุณทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของเราเนี่ยเขาจะมีการดำเนินนโยบายนี้ต่อไปยังไงบ้าง เพิ่มเงินรางวัลให้มากขึ้น <laughs> ถูกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รวมไปถึงเหนื่อยอ่ะ <laughs> เอ๊ะสุดยอด <laughs>